Tier list Arena Seven Knights Rebirth แบบฉบับต้นเดือนพฤศจิกายน มีตัวละครไหนติด meta และน่าสนใจอย่างไรบ้างใน meta นี้ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่โค้ด MOJI ด้วยนะ
ก่อนจะไปรับชม tier list กันนะครับ ก็ต้องขอแจ้งเรื่องให้ทราบประมาณ สาม เรื่องครับ เรื่องที่ หนึ่ง ครับ คลิปนี้เนี่ยอัดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนนั่นเองครับ เรื่องที่ สอง นะครับ tier list ที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ จะเป็น tier list สำหรับ Arena และสงครามเบ็ดเสร็จที่เป็น ห้า วี ห้า เท่านั้นนะครับ จะไม่เกี่ยวกับพวก Guild War หรือว่าคอนเทนต์ PVE อื่นๆครับ และข้อที่ สาม ครับ tier list นี้เนี่ยจัดขึ้นจากประสบการณ์การเล่น Arena และสงครามเบ็ดเสร็จของผม แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ rank Arena ของผมใน week ที่แล้วเนี่ยผมจะจบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองผมก็จะอยู่ใน rank ประมาณนี้นะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็น tier list ก่อนอัปเดตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนของ Arena Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับผมก็มีการเพิ่ม tier ใหม่เข้ามาให้กับรอบนี้นะครับ ให้มันมีความแบบซอยย่อยขึ้นมาบ้างนะครับ ผมจะเพิ่ม tier God เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นตัวละครระดับที่แบบว่าโคตรเก่ง แล้วก็เป็นตัว key สำคัญของทีมนั้นๆเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจาก tier God กันก่อนเลยนะครับ tier God ตัวแรกนะครับ ผมขอไปที่ role tank ก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวของรูดี้นั่นเองนะครับรูดี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลย ถ้าคุณจะเล่นทีมแทงนั่นเองนะ เป็นตัวละครที่จอง order skill เป็นตัวแรก แล้วยิ่ง ซี หก เนี่ยก็ยังสามารถที่จะกันสถานะที่หยุดการเคลื่อนไหวได้ด้วย สอง turn นั่นเอง และยังทำให้ภาพรวมของทีมเนี่ยถึกขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรูดี้เนี่ยถ้าคุณจะเริ่มเล่นทีมถึกแล้ว คุณจะขาดตัวละครตัวนี้ไม่ได้ และเป็นตัวใน meta ทีมถึกที่ยืนยาวมากๆเลยครับ มาต่อกันที่ tier God ของฝั่งตัวละครที่เป็นสายกายภาพกันบ้างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นโคลนะครับ โคลนี่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่อยู่ทั้งทีมกายภาพแล้วก็แอบแซมไปอยู่ในทีมเวทก็ว่าได้นะครับ ความเก่งของโค้นะครับคือตัวละครตัวนี้ครับมันมีพลางตาครับทำให้ไม่ว่าจะโดนเปิดด้วย ซี ซี โดนเปิดด้วยเพิ่ม cooldown หรือโดนเปิดด้วย damage ต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้ตายได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ ยิ่ง ซี สอง เนี่ยมีอำนาจด้วยทำให้โค้เนี่ยเหมือนมี สอง ชีวิตในตัวเดียวเลย อันนี้ยังไม่รวมแหวนนะครับ และโค้เนี่ยยังมี damage ที่รุนแรงมากๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพวกค่า critical ค่าจุดอ่อนเลยนะครับ เพราะความแรงต่างๆเนี่ยมาจากระเบิดครับ และระเบิดเนี่ยยังสามารถที่จะเร่ง turn พร้อมกับสถานะ พร้อมๆกันได้ด้วยนะครับโคเลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ god มากๆเลยนะครับคางุระครับน้องเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของทีมกายภาพมากๆถ้าเกิดไม่มีคางุระทีมกายภาพก็จะเล่นยากมากๆนะครับคางุระเป็นตัวละครที่ทำให้ทีมกายภาพเนี่ยกลับมาเล่นใหม่กลับมาตั้งต้นใหม่ได้นะครับและยังเป็นตัวเปิดเกมที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า skill งูของคางุระเนี่ยโอ้โหมันติดดีซะเหลือเกินนะครับหมายถึงเวลาฝั่งตรงข้ามใช้อะนะแต่เวลาฝั่งเราใช้เนี่ยมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ skill passive ของคางุระเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill อะไรก็ตามก็แปะกายภาพเบาบางได้ตอน ซี หก หรือจะเป็นการ heal เพื่อนขึ้นมาขจัด debuff แล้วก็ยังเป็นการ boost เรื่องของ Critical Damage แล้วก็ damage รวมๆด้วยนั่นเองนะฮะมีแค่ skill ล่าง skill เดียวของคางุระครับที่หลายๆคนมองว่ามันเป็นมีมแล้วก็ออก skill นี้ทำไมประมาณนี้ฮะและสายกายภาพ tier God ตัวสุดท้ายก็คงไม่พ้นพี่คายนะครับคายนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่โหดแรงดุเดือดสุดๆนะครับแต่ว่าเขาก็ยืนหลักๆในทีมกายภาพอะนะอ่าทำ damage ได้เยอะมีทะลุทะลวงมี damage hit ที่ค่อนข้างเยอะมีตีแถมโซ่หล่นมีลบ buff นะครับเป็นตัว damage หลักๆเลยนะครับยิ่งใครเอาไปเล่นคู่กับโค้เนี่ยมี damage สองตัวนะครับเรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามถ้าไม่แข็งพอก็ร่วงไปทั้งหมดเลยครับต่อมามาดู tier God ของสายเวทกันบ้างนะครับผมตัวละครแรกคือจูริครับจูริเนี่ยมันจะขี้โกงตรงที่ว่าเขามี skill ที่เรียกว่าดับศูนย์นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดับศูนย์ติดเนี่ยแล้วเราสามารถใช้คายหรือใช้ตัวอะไรก็ได้ฆ่าศัตรูได้ภายใน turn แรกๆเนี่ยก็จะทำให้ปิดเกมได้เร็วมากๆเลยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นจูริเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มี skill unique กว่าชาวบ้านแล้วก็ดีด้วยแต่มันอาจจะต้องแอบลุ้นในเรื่องของดวงนะครับในการติดดับศูนย์อ่าบางคนใส่เซตหมอผีโอกาสติดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังมีวืดบ้างนะครับหรือบางทีจูริก็ไปโดนแก้ทางด้วยคางุระที่ใส่แหวนเลือดหนึ่งทำให้ตัวของจูริเนี่ยแอบแบบฆ่าทันทีไม่ได้ครับ tier God สายเวทตัวที่สองนะครับคือเวเนซ่าครับเวเนซ่าเนี่ยเป็นตัวละครสายเวทที่ไปยืนอยู่ในทีมกายหลายๆทีมมากๆแล้วก็ยังยืนอยู่ในทีมเวทด้วยครับเวเนซ่าเนี่ยต้องบอกว่าแค่มายืนเฉยๆเนี่ยก็ลดเกราะแล้วนะครับและ skill ของเขาทั้งสอง skill เนี่ยก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม cooldown ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้แล้วก็ยังมีลบ buff ด้วยนะครับทำให้ซอมบี้ร่วงไปเลยนะครับแล้วก็ยังมี skill หินเหมือนกับคังุระด้วยถ้าทำเข้าเป้าสูงๆโอกาสติดก็จะมีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของวาเนซ่าเนี่ยมันสามารถที่จะยืนในช่วงต้นเกมได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีอมตะ turn ถึงสาม turn ถ้าไม่ได้โดน skill ทะลุทะลวงหรือว่าโดนเร่ง turn มาก่อนเนี่ยก็เรียกได้ว่ายืนยันกลางๆเกมถึง late game ได้เลยครับเมลคียังคงติดอยู่ใน tier God ของสายเวทนะครับเพราะว่าทีมเวทจะขาดเมลคีไม่ได้ครับเมลคีก็จะมาเป็นตัวละลายทีมถึกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า dot ของเมลคีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับแล้วก็ยังมี ซี ซี อย่าง stun ที่ยังมีผลที่ค่อนข้างดีด้วย และยังสามารถเสกเกาะให้ทีมเวทได้ยืนสู้ได้อีกนิดหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมลคีเนี่ยโดยรวมๆแล้วก็ยังเป็นตัวยืนหนึ่งในทีมเวทที่ดีมากๆครับ ต่อมามาดูสาย support กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็มองว่ามันไม่ค่อย support เท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็น tier God ใน arena เลยก็ว่าได้นะครับเพลตันเนี่ยเป็นตัวละครที่ยืนได้นานมากๆ บางคนเอาไปเล่นทั้งทีมถึก ทีมเวท ทีมกาย เรียกได้ว่าไปได้ทุกทีมเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ถึกมาก มีเด้งเลือดนะครับ มีเรื่องของอ่าสะท้อนนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะไปล่อคายให้มาตีตัวเองได้นะครับ ทีมถึกบางคนก็เอาเพลตันไปยืนหลัง เพื่อให้คายมาตีเพลตันแล้วก็สะท้อนกลับไปรัวๆ บางทีถ้าเกิดว่ามีแหวนพวกแหวนชุบหกดาวอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆ เป็นตัวละครที่ถึกแล้วก็เก่งมากๆเลยครับ และ tier God ตัวสุดท้ายก็จะอยู่ในสายสมดุลก็คือตัวละครอย่างคาม่าครับสำหรับคาม่าเนี่ยจริงๆมันก็จะลงได้แค่ทีมเดียวก็คือทีมถึกนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ทีมถึกก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เป็นตัวละครที่ build stat ในเรื่องของค่าบล็อกได้ง่าย เพราะว่าตัว passive ของเขาเนี่ยมีบล็อกให้ สามสิบสาม ตอน ซี สอง ด้วยนะครับ แล้วก็คาม่าเนี่ยยังเป็นตัว damage ในทีมถึกด้วย สามารถบิวเป็นเซตจุดอ่อน และทำอัตราคริกับจุดอ่อนให้ร้อยและทำ damage ได้ และยังสามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ยิ่ง ซี หก เนี่ยปาดทีละ ห้า ตัวนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็น่ากลัวมากๆครับ แต่ว่ามันแอบแพ้ทางคายอยู่ถ้าเกิดว่าเอาไปยืนหลัง ตอนนี้เขาก็เลยเอาคาม่าเนี่ยมายืนหน้าแทนแล้วนะครับผม มาต่อกันที่ tier เอส เอส กันบ้างนะครับสำหรับ เอส เอส เนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับผมอ่าแล้วก็ยังสามารถที่จะเอามาเลือกใช้เป็นแบบ optional ได้นะครับ อย่างตัวแรกก็คือเอมิเลียครับสำหรับเอมิเลียเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้แก้พวกตัวถึกๆได้ดีนะครับ โดยเฉพาะพวกทีมเวทเพลตันนะครับ เอมิเลียเนี่ย ซี หก เขาจะมี skill ที่เรียกได้ว่าเป็นการโยนระเบิดนะครับ แล้วสามารถที่จะตัดเลือดของศัตรูให้เหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เอมิเลียยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ย heal ไม่ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอาไว้แก้ทางพวกเพลตันที่มันถึกๆแบบนี้ได้ดีเลยนะครับ และเอมิเลียเนี่ยข้อดีนะครับก็คือเวลาเอมิเลียตายมันจะล้างในส่วนของ debuff ให้เพื่อนนะครับอ่าสามอย่าง แต่ว่ามันจะล้างแค่ สอง คนนะ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าจะล้างให้ตัวไหน แล้วก็ยังเสกโล่ให้ด้วยนะครับ ข้อดีของเอมิเลียเนี่ยก็คือเวลาที่เราเจอจูริใช่ไหมครับอ่าจูริเนี่ยเวลาติดดับศูนย์มาฝั่งใส่ฝั่งเราเนี่ย ถ้าเรามีทั้งคางุระทั้งเอมิเลียเนี่ย ถ้าปกติคางุระตายเนี่ยมันต้องตื่นขึ้นมามันถึงจะล้างให้เพื่อน แต่ของเอมิเลียเนี่ยแค่เอมิเลียตายมันก็ล้างให้เพื่อนแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีตัวเอมิเลียตื่นขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเอมิเลียเนี่ยก็แอบดีเวลาเจอจูริเหมือนกันนะครับอ่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆ แต่ว่าถ้าจะน่าเล่นใน arena จริงๆเนี่ยควรจะอยู่ที่ ซี หก เลยนะครับ ถ้าไม่ ซี หก เนี่ยอาจจะเก่งแค่ใน Guild War เท่านั้นครับ ตัวละครตัวถัดมาที่อยู่ที่ เอส เอส นะครับ ก็คือพายนั่นเองครับ พายเนี่ยเป็นตัวละครที่เอามา boost damage ให้กับทีมกายภาพแบบยกระดับได้เลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งกายภาพเบาบาง มีทั้งเจาะเกราะด้วยและตีธรรมดาติดเผาด้วยนั่นเองนะ เอาไว้ boost damage รวมของทีมกายภาพได้ แล้วก็ยังมีช็อตที่สามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ด้วย skill บนนะครับ เพราะ skill บนของพายเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆครับ และพายยังเป็นตัวที่มีตายเกิดด้วยได้โล่ด้วยนะครับ ยิ่งใส่พวกแหวนอมตะเข้าไปก็จะทำให้พายมี สาม ชีวิต แล้วก็เล่นกับทีมกายภาพได้เก่งมากๆครับผม ต่อมาสายเวทที่ผมมองว่ายังเป็น tier เอส เอส เนี่ยมีถึง สี่ ตัวเลยครับ ตัวแรกที่ผมมองว่าเป็นระดับ เอส เอส ของสายเวทก็คือยูชินนะครับ ยูชินเนี่ยเอาไปลงสงครามเบ็ดเสร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเพิ่มเข้าเป้ารวมของทั้งทีมได้นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นพวกลินเล่นพวกคีริเอลแล้วมีโอกาสทำให้ติดสถานะสูงขึ้น เพราะว่ามียูชินเนี่ยไปหักต้านไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ยังสามารถล้าง ซี ซี ได้พร้อมทั้งตัวเองก็มี ซี ซี ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอมตะ turn เหมือนกับวาเนซ่านะครับทำให้มันอาจจะไม่ได้ตายง่ายเกินไปในช่วงแรกครับต่อมาคือยอนฮีครับยอนฮียังคงเป็น damage หลักที่มี ซี ซี อย่างหลับผสมด้วยครับและยังเป็นตัวที่เคลียร์เกาะได้ค่อนข้างดีครับในสงครามเบ็ดเสร็จเนี่ยเรียกได้ว่ายอนฮีก็ยังเป็นตัว damage หลักที่ทำหน้าที่ได้ดีอยู่ครับซิเวสตาตัวละครตัวนี้นะครับเริ่มมีการนำมาใช้มากขึ้นทั้งใน arena แล้วก็สงครามเบ็ดเสร็จเลยนะครับซิเวสตาเนี่ยเป็นตัวที่เก่งนะครับโดยที่ว่าถ้า ซี หก เนี่ยมันจะมีล้างสถานะทั้งหมดแล้วก็เด้งเลือดกลับมาเต็มเหมือนกับมี สอง ชีวิตเลยและซิเวสตาเนี่ยยังมี passive ที่เรียกว่าพรนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่ได้โดน damage ทีเดียวตายครับผมนอกจากนี้นะครับซิเวสตายังมี skill เร่ง turn ด้วยแล้วก็มีการ chain ได้ด้วยคล้ายๆกับพวกเดลโลหรือคิริเอลแต่ว่ามัน chain ทีละสามเป้าครับมันเลยเป็นตัว damage ที่เก่งมากๆเหมือนกันแต่ว่าการจะเล่นให้ยืนได้เนี่ยควรจะอยู่ที่สัก ซี หก ครับต่อมาคือรินครับรินยังคงโดดเด่นนะครับและอยู่ใน tier เอส เอส นั่นเองนะครับด้วย skill สับสนนะครับที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำ damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจ่าย ซี ซี ไม่เข้าและลินเนี่ยยังมีหลายชีวิตด้วยและถ้าออก skill จังหวะดีๆอาจจะเร่ง turn ได้รัวๆเลยครับผมมาต่อกันที่ tier เอส เอส ของสาย support กันบ้างดีกว่านะครับตัวแรกเลยก็คืออลิสครับสำหรับตัวละครอย่างอลิสเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆทีมถึกคนไหนที่จะเล่นนะครับอลิสเป็นตัวที่มี heal สาม skill ตีธรรมดาก็สามารถ heal ต่อเนื่องได้ skill ล่าง skill บน heal ได้หมดเลยแล้วก็ยังเพิ่ม defense ให้กับทีมเป็น turn ได้ด้วยนะครับเพราะนั้นตัวละครตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดไปเนี่ยการ sustain เลือดของทีมถึกก็จะน้อยลงนะครับและมาคู่กับรีน่าสองตัวนี้เล่นคู่กันได้เลยนะครับรีน่าเนี่ยมีการเพิ่มต้านให้กับทั้งทีมนะครับทำให้ทีมถึกเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำค่าต้านเยอะนะครับอ่าแค่ใส่รีน่าใส่ไพ่ไปนะครับก็ได้ต้านมามหาศาลแล้วนะครับนอกจากนี้รีน่าก็ยังฮิวได้ค่อนข้างแรงด้วยตีธรรมดาก็มีการฮิวให้กับเพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรีน่ากับอลิสไปคู่กันนะครับก็จะทำให้ทีมถึกเนี่ยยิ่งเหนียวมากแล้วก็ลดโอกาสติดสถานะได้ครับออลลี่นะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นใน arena ครับแต่ในสงครามเบ็ดเสร็จ top tier เนี่ยบอกเลยว่ามีทุกทีมครับออลลี่จะเอาไปยืนหลังนะครับเพิ่ม crit rate crit dam ให้กับตัวละครแถวหน้านะครับแล้วออลลี่ยังมีการสาดลดเกราะได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังเสกเกราะได้ด้วยใครที่มี ซี หก เนี่ย สามารถที่จะเสก Void Shield ให้กับเพื่อนๆสายเวทได้ด้วยครับ และนอกจากนี้ยังมีขจัด debuff ด้วย เรียกได้ว่าเป็น sup ของทีมเวทที่เก่งมากๆ เอาไปยืนหลัง หนึ่ง และหน้า สี่ เป็นตัว damage ก็ยังเล่นได้ครับ มาต่อกันที่ tier S กันบ้างดีกว่าครับสำหรับ tier S เนี่ยใน arena ก็มีเห็นปะปายบ้าง แต่ว่าอาจจะไปเห็นมากๆหน่อยในพวกสงครามเบ็ดเสร็จนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องใช้ทีมเยอะนะทุกคนนะฮะอ่ะอย่างตัวแท้งนะครับก็จะมี Nox นะครับเอาไปเล่นไว้ในทีม Death ได้นะครับ สามารถดึงได้สามารถเพิ่มอัตราการติด Death ภาพรวมของทีมได้เป็นตัวแท้งหลักๆได้เลยนะครับอากิล่าครับเอาไปเล่นคู่กันได้นะครับ สามารถเอาไปเล่น Death ได้แปะ Death ได้นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับเล่น combo กับพวกเจฟก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาสายกายภาพครับเดลโลนครับเดลโลนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอามา boost damage กายภาพได้ด้วย แล้วก็ข้อดีของเดลโลนเนี่ยก็คือ skill สับเนี่ยแหละครับ มันมีจำนวนฮิตที่เยอะครับ บางทีเนี่ยเราสามารถไปสับแล้วกินฮิตของคังุระก็ได้ หรือว่ากินฮิตของตัว damage หลาย ๆ ตัวได้ครับ แต่บางทีมันก็หลอนๆไปสับตัวที่แบบมันติดอมตะ turn อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ลองเอาไปใช้กันได้สำหรับเดลโลนเนี่ยควรจะมีต่ำๆสัก ซี สอง หรือถ้า ซี หก ได้เดลโลนก็จะยืนได้นานขึ้นครับ ต่อมาคือแทโอครับแทโอเนี่ยลงมาอยู่ tier S นะครับ มี skill หมู่ ห้า เป้าก็จริงนะครับ แต่ต้องบอกว่าความแรงของแทโอตอนนี้นะครับ ถ้าไปเทียบกับพวกคายหรือโค้นะครับ เรียกได้ว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับ อาจจะเอาไปเป็น damage เสริมเล่นคู่กันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะหวังพึ่งเป็น damage หลัก ถ้าเอาแทโอไปเจอทีมถึกเนี่ยแทบไม่มีภาพแล้วนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอกับทีมเวทยังพอไหวอยู่นะครับ สามารถเร่ง turn ได้แล้วก็ทะลุพวกวาเนซ่าให้ตายไปได้ครับ มาต่อกันที่ tier S ของสายเวทกันบ้างครับ ผมก็จะแปะคิริเอลไว้ให้ในตำแหน่งนี้ครับคิริเอลเนี่ยจริงๆก็สามารถเอาไปเล่นกับทีมเวทได้ เป็นตัวศาสตร์สถานะอัมพาตชั้นเยี่ยมเลยนะครับ เห็นคนเกาหลีเริ่มเอาคิริเอลเนี่ยไปเล่นสู้กับทีมถึกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าคิริเอลสถานะที่เขาศาสตร์เนี่ยเป็นอัมพาต การที่ศัตรูติดอัมพาตเนี่ยมันก็จะทำให้บล็อกเหลือศูนย์นั่นเองครับ แต่ข้อเสียของคิริเอลใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือตัวละครตัวเนี้ยครับ skill หนึ่งเนี่ยมันยังไม่ได้ Impact มากๆนะครับผมอ่ามันจะต้องยิงให้โดนจังหวะที่มันดีจริงๆ มันถึงจะเบิ้ลได้ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยยิงไปติดโน่นติดนี่แล้วบางทีไม่ได้ติด debuff damage มันก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นนั่นเองครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะเอาไปยืนเล่นในสงครามเบ็ดเสร็จคู่กับยอนฮีเพื่อ boost damage ให้ยอนฮีได้ด้วยนะครับ ต่อไปโรซี่ครับสำหรับโรซี่ก็จะอยู่ในทีม Death หรือไม่ก็ทีมถึกก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปสาด Death ได้ หรือว่าเพิ่มอัตราปรับใช้ได้ เล่นกับพวกตัวละครสายสมดุลอย่างพวกเจฟ พวกเนีย พวกไอรีนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปยืนอยู่ในทีม Death ผสมถึกมากกว่าครับ มาต่อกันที่ tier A กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ tier A นะครับตัวแท้งผมจะใส่ไว้ หนึ่ง ตัวคืออีวานครับอีวานยังเป็นตัวเลือกที่เอามาเล่นในเบ็ดเสร็จบ้างนะครับ เพราะว่าทำให้ภาพรวมของทีมเนี่ยถึกขึ้นด้วย แล้วก็อาจจะเจอช็อตฟลุกที่ไปเจอตัวที่มันมี stun อย่างเช่นเมลคีเจฟอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาอีวานกันได้ แล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยยืนได้ครับ เรียกได้ว่าใครที่จะเริ่มปั้นทีมถึกเนี่ยเอาอีวานมาใส่ก่อนก็ไม่น่าเกลียดครับ มาต่อกันที่สาย sup tier A กันบ้างนะครับ ก็จะมีคาริน ลูซี่ แล้วก็ยูอีนะครับ ตัวละครเหล่านี้นะครับก็มีในเรื่องของการพลิกเกมด้วยการชุบ ล้าง debuff นะครับผมอ่าหรือว่าจะเอาไปกันเผาแบบ ยู อี ก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเจอทีมพายอย่างเงี้ยอ่าถ้าเกิดว่าเรากันเผาได้มันก็จะช่วยลดแรงกระแทกตรงนั้นได้ด้วย แล้วถ้า ยู อี ถึกๆหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะชุบพลิกเกมขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็ buff กายภาพอะไรต่างๆได้ด้วยครับ หลักๆตัว sup เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวทางเลือกที่หยิบมาเลือกเวลาที่เราอยากจะเอามาพลิกเกม หรือว่าใส่ไว้ในทีมถึกหรือทีมเดทประมาณนั้นครับ ต่อมาคือ tier A สายสมดุลนะครับ ก็จะมี สี่ ตัวด้วยกันครับ ไอรีนเป็นตัวละครที่เอามาเปิดได้นะครับ กรณีที่คุณอาจจะไม่มีเดลโลน อาจจะไม่มีพาย ไอรีนก็เป็นหนึ่งทางเลือกครับ ที่เข้าไปอยู่ในทีมกายได้ เพราะ boost damage กายภาพได้ด้วย แล้วก็ยังมี ซี ซี ด้วย และ ซี ซี ของไอรีนเนี่ยติดค่อนข้างง่ายด้วยครับ ถ้าทำ ซี สอง ก็จะสามารถทะลุทะลวงได้ทั้งสอง skill เลย แอบปนๆเป็น damage ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวแบก speed ทำเข้าเป้าก็ได้นะครับ ต่อมาคือคริสครับสำหรับคริสเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแอบลุ้น surprise shot ได้นะครับ คือตัวละครมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืนได้นานอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ดวงดีหรือว่ามี surprise shot ได้คริส ซี หก เนี่ยมันอาจจะสั่งตายได้ หนึ่ง ตัวเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นปะปนกับทีมเดทได้ แต่ว่าอาจจะต้องทำให้เขาเนี่ยถึกแล้วก็ยืนได้นานขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาคือเจฟครับสำหรับเจฟเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เห็นในสงครามเบ็ดเสร็จค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะไปแทนในตำแหน่งของเพลตันนั่นเองเนาะ เพราะเพลตันเนี่ยเขาจะถูกโยกย้ายไปเล่นกับพวกทีมเวทนะ เจฟก็จะสามารถเอามาเล่น combo กับลูดี้ก็ได้ หรือบางคนเอาไป combo กับอากิล่าก็ได้นะครับ เจฟมันจะเก่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวลิงก์ให้เวลาที่ศัตรูตีเข้ามาทุกครั้งเนี่ยมันมีโอกาสที่เจฟจะโต้กลับไป ส่วนใหญ่ก็จะใส่พวกประดับสถานะให้โต้และลุ้นติดสถานะไปนะครับ และยังมี ซี ซี ถึง สอง อย่างก็คือทั้ง stun แล้วก็เผาไหม้ด้วย ก็ลุ้นจากตรงนั้นได้เช่นเดียวกันครับ และตัวสุดท้ายก็คือน้องเนียนั่นเองครับสำหรับน้องเนียเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะไปเล่นอยู่กับพระแม่เนาะ เพราะพระแม่เนี่ยมีการเพิ่มอัตราปรับใช้ให้กับเนียครับ แต่การเล่นเนียเนี่ยก็ควรจะได้เปิดก่อนนะครับ โดยที่ทำ speed เยอะๆ แล้วก็ทำเข้าเป้าอัตราปรับใช้สูงๆ ด้วยการใส่หมอผีครับ เพราะเนียเนี่ยการกระโดดเหยียบของเขาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ต่ออีก สอง skill โดยที่ศัตรูไม่ได้เล่นเลยนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดไปเจอตัวที่พลางตายอย่างโคหรือบาริสต้านะครับ ยังไงฝั่งเขาก็จะไม่ติด cooldown หนึ่งตัวแน่ๆ แล้วก็ทำให้สวนเรากลับมาได้ครับ และเนียเนี่ยก็ยังมี ซี ซี ทั้งจากการตีธรรมดา แล้วก็จาก skill หนึ่งด้วย ก็ถือว่าเอามาเล่นแก้ขัดได้ดีมากครับ ต่อมาจะเป็น tier B นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกท้ายๆที่สามารถเอามาแจมใช้ได้นะครับ ก็จะมีเฮเลเนียนะครับ เฮเลเนียสามารถที่จะยั่วยุได้เหมือนกับลีเลยนะครับ เฮเลเนียสามารถที่จะขจัด debuff ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกันความเสียหายเวทได้ด้วยครับ เวลาเจอเวทที่ไม่ใช่ทะลุทะลวงเนี่ย ตัวเฮเลเนียก็จะยืนรับได้สบายๆเลยครับ ลีก็เหมือนกันครับ ก็จะตรงกันข้ามกับเฮเลเนียนะครับ สามารถที่จะยืนรับ damage กายภาพได้ยั่วยุได้ แล้วก็ลีข้อดีก็คือมีโอกาสสวนนะครับ ถ้าเกิดสวนไปอาจจะทำให้เขาติด stun ได้นะครับ อ่า ก็เอามายืนเล่นได้ อาจจะเล่นกับพวกตัว heal ตัว sup ป่วนไปเรื่อยๆ ยืนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ส่วนลุกนะครับ ลุกก็เอาไปยืนในทีมถึกได้กรณีที่ เพื่อนๆอาจจะขาดคาม่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับอ่าเอาลุกไปยืนนะครับเพื่อกางโล่ได้เพราะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวตัด heal อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ การที่ลุกเนี่ยมันเป็นตัวยกโล่ขึ้นมา มันไม่โดนตัด heal ก็สามารถที่จะช่วยตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้ามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าก็ไปใช้ตัวอื่นดีกว่าครับ มาต่อที่ tier B ฝั่งกายภาพกันบ้างนะครับ ก็จะมีกล้าหาญเนาะกล้าหาญเนี่ยมันมี damage ที่ค่อนข้างแรงครับ ถ้าออก skill ในจังหวะดีๆ อาจจะเก็บได้หลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่กล้าหาญเนี่ยก็ค่อนข้างบางนะครับ เพราะว่ามีอมตะอยู่แค่ turn แรกๆแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเกิดโดนทะลุมาก็เรียบร้อยเหมือนกัน จริงๆก้าเนี่ยมันควรจะไปอยู่ที่ชาวไร่ แล้วก็รอปรับสมดุลนะครับ ต่อมาบาริสต้าครับ บาริสต้าก็เป็นหนึ่งตัวที่เอามาเลือกใช้ได้ครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเล่นในพวกสงครามเบ็ดเสร็จมากกว่า ข้อดีของบาริสต้าก็คือมีพลางตาเหมือนกับโคเนี่ยแหละครับ อ่าทำให้เขาเนี่ยได้ออก skill ได้เล่นแน่นอนไม่ติด ซี ซี นะครับ และบางจังหวะที่ดีจริงๆ มันสามารถที่จะ chain ได้คล้ายๆกับเดลโลนซิเวสตาหรือคิริเอลด้วยครับ ปาสคาวครับ สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันนะครับ ปาสคาวเนี่ยจะ feel คล้ายๆกับเป็นตัวสั่งตายเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเคลียร์เกาะเคลียร์อะไรของเขาได้เนี่ย เอาปาสคาวมายิงก็ไม่แย่นะ และปาสคาวเนี่ยยังมี skill อย่าง Void Shield สอง ครั้งที่จะกันให้ตัวเองได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทางเลือกเล็กๆสำหรับคนที่เล่นเบ็ดเสร็จนะครับ สามารถเอาปาสคาวมาฉีดได้ ตรงนี้ไม่น่าเกลียดครับ เพราะปาสคาว damage แรงมากๆครับผมต่อมาคือเดซี่ครับ เดซี่ก็จะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่เป็น option ให้เลือกเล่นได้นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่า meta ตอนนี้เนี่ยตัวป่วนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคังุระ เป็นวานเนซ่าที่มี skill หินเนาะ อ่า การที่เลือกเดซี่มาเนี่ยมันก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้ประมาณหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็เดซี่เนี่ยยังเป็นตัว boost พลังโจมตีเวทได้ทั้ง passive แล้วก็ skill บนด้วยครับ อ่า หลักๆก็จะเอามาแบบยำ speed แล้วก็มายืนกันหินให้ในช่วงต้นเกมประมาณนี้ครับ ต่อมาคือสาย sup tier B ครับบิสกิตอ่าสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่อาจจะเอาบิสกิตมาลงเบ็ดเสร็จไว้ก็ได้นะครับ เพราะบิสกิต ซี สอง เนี่ยมันสามารถที่จะลดทอน damage ห้าเป้าได้นะครับ เวลาเราเจอพวก damage ห้าเป้าเนี่ยก็อาจจะทำให้เรายืนได้นานขึ้น และถ้าเกิดโชคดีบิสกิตเราบิวเป็นถึกๆหน่อย ยืนไปถึง late game ได้อาจจะใช้ skill ลบ buff ไปลบพวกซอมบี้ได้นะครับ หน้าที่หลักๆของบิสกิตใน PVP ก็คงจะทำได้แค่นี้ครับ และต่อมาคือซาร่านะครับ ซาร่าเนี่ยก็สามารถที่จะล้าง ซี ซี ได้นะครับ อ่า แล้วก็ยังกันหลับได้ด้วยนะครับ แต่หลักๆก็คือ อ่า ล้าง ซี ซี แล้วก็แปะ debuff ประมาณนี้ก็เอามาใช้เป็นตัวเลือกได้ครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ส่วนสายสมดุลนะครับ ก็จะมี S Rachel Spike นะ S กับ Spike แก๊งน้ำอัดลม สอง ตัวนี้นะครับ ก็รอการรีเมคนะครับ อ่า S ก็เอาไปยืนลดเกาะได้นะครับ จริงๆ S เนี่ยมันควรจะทำหน้าที่ได้พอๆกับวานเนซ่า แต่ด้วยความที่ skill หนึ่งกับ skill สองเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออก action แล้วไม่คุ้ม feel เหมือนเราออก skill ล่างคังุระอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลยยังไม่เก่งมากนะครับ ถ้าปรับ S มาให้เทียบเท่ากับวานเนซ่าได้ หรืออ่อนกว่าวานเนซ่านิดนึงก็ได้ฮะ อ่า มันจะน่าสนใจขึ้นมามากๆเลยนะครับ ส่วนสไปซ์นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ ต้องรอการปรับอย่างเดียวครับ อ่า เป็นตัวเลือกในการเล่นเฉพาะบางคนที่อาจจะเปิดได้เยอะๆจริงๆ เพราะว่าสไปซ์มันจะถึกมากๆ แล้วก็สไปซ์เนี่ยเป็น Seven Knights ที่ได้ใช้น้อยที่สุดในตอนนี้แล้ว แต่ก็หยิบมาลองเล่นได้ครับ ลาเชลครับ เจ้าแม่ พี วี อี นะครับ เอามาลง พี วี พี ก็จะไม่ได้เก่งอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าก็ยังดีตรงที่ว่ามันเพิ่มจุดอ่อนให้ทั้งทีมได้ และตัวเขาก็มี สอง ชีวิต สามารถเอามาแปะพวก debuff ไว้ก่อนได้นะครับ ก็ feel คล้ายๆกับพาย skill ล่างครับที่แปะ debuff แต่ว่าเนี้ยมันก็จะแปะแค่ สาม เป้า แล้วก็เน้นจะไปเล่นกับทีมกายภาพมากกว่า เหมาะกับมือใหม่ที่กำลังเริ่มปั้นทีม พี วี พี แล้วยังมีตัวละครไม่เยอะครับ ส่วน tier C ด้านล่างทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัว พี วี อี ซะมากกว่านะครับ หรือบางตัวอาจจะเด่นใน Guild War อย่างเช่นอารากอนหรือชานเซเลอร์อะไรแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแบบแนวแนว พี วี อี ไปตีบอสตีอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ tier list ก่อนอัปเดตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ทางผมเนี่ยได้จัดมานะครับ และย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็ประสบการณ์การเล่น Seven Knights Rebirth ของผมนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของ game นี้ต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ